สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็พี่ป้านะอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับพี่เจมส์นะครับในทุกๆช่องทางนะครับ วันนี้พี่เจมส์มาแบบครึ้มๆหน่อยนะคุณผู้ชมนะครับ มาบรรยากาศเช้าๆครึ้มๆนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ทุกๆวันจันทร์นะพี่เจมส์จะมาอัปเดตนะครับรถหน้าร้านให้ฟังนะครับ ว่ามีคันไหนมั่ง พร้อมส่งพร้อมไป เขาบอกว่าราคาไม่แพงไม่แรงนะคุณผู้ชมนะครับ ซื้อได้โดยไม่ต้องขอเงินเมีย ไปชมกันคุณผู้ชม คันไหนถูกอกถูกใจก็เหมือนเดิมคุณผู้ชม ทักเข้ามาใต้คลิปหรือเบอร์โทรพี่เจมส์นะ ศูนย์แปดสาม นะครับ ห้าสามแปด แปดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ไปชมกันคุณผู้ชม พี่เจมส์ขออนุญาตนะครับ เริ่มจากคันแรกนะคุณผู้ชมนะครับ อ่า คันแรกคูโบต้านะครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ อ่า คันนี้ไปพร้อมใบมีดดันดินหน้า แล้วก็เป็นหางตัดหญ้านะคุณคนนะครับ ราคาสบายกระเป๋านะครับ เริ่มต้นนะ อ่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์ครบๆหน้าหลังคุณผู้ชม อ่า แล้วมาอีกคันถัดไปคุณผู้ชม ใครมองหารถ อ่า เข้าไร่เข้าสวนนะครับ โอ้ คันนี้เขาบอกว่าทำงานเร็วนะ แอล สามศูนย์ศูนย์แปด นะ คันนี้มีรถ สามสิบ แรง อุปกรณ์หน้าหลังครบๆคุณผู้ชมนะครับ สามสิบ แรงไม่ถึง อ่า ไม่ถึง สองแสน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันกับหานพวนห้าให้คุณผู้ชม ใครมองหารถอยู่นะ คันนี้นะ สวยๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็มีรถตัวเปล่าคุณผู้ชมหนึ่งคันนะครับ เอาไปเข้านะครับ ไปทำรุ่นมัน ไปทำไร่ข้าวโพดนะ คันนี้ หรือเอาไปลากถังน้ำยาที่สวนได้คันนี้ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ตัวท็อปนะคุณผู้ชมนะ สวยแหละ สภาพรถให้อยู่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมนะครับ ยางหน้ายางหลังดีเลยนะครับ อ่า คันนี้นะครับ ขายตัวเปล่านะครับ ปี หกสี่ นะคุณผู้ชมนะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครมองหารถตัวเปล่าอยู่นะครับ สามสิบสองแรงไอเจียมตัวท็อปอุปกรณ์ครบๆถึกๆมีวะยังมีไหม เขาบอกว่ามี คันนี้นะครับ อ่า จัดไปเลยนะครับ คันนี้ สามแสนสอง อุปกรณ์หน้าหลังครบๆนะคุณผู้ชมนะ คันนี้ อ่า อ่า หนึ่งพัน อ่า หนึ่งร้อย ชั่วโมงคุณผู้ชมนะครับ อ่า คันนี้ สามสิบสอง แรงนะ อ่า ตัวท็อปนะคุณผู้ชมนะ ราคาสบายกระเป๋านะคุณผู้ชม อ่า แล้วก็ใครมองหารถ สี่สิบ แรงนะครับ เอาไปทำไร่ทำนา ไอ้เจียมถึกๆเจ้ายังมีอีกบ่ สี่สิบ แรง ขอบอกว่าคันนี้ที่ถูกที่สุดนะครับในร้านนะครับ แล้วก็ดีด้วยคุณผู้ชม จัดองค์ทรงเครื่องให้นะครับ เช็คระบบให้นะครับ อ่า คันนี้นะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปี หกหนึ่ง นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมง อุปกรณ์เป็นใบมีดดาดินน่า แล้วก็เป็นผานบวนให้ กาดหน้ามีท่อแต่งมีนะครับ ถูกใจวัยรุ่นคูโบต้าแน่นอน อ่า มา สามสิบสอง แรง ไอ้เจมขอ สามสิบสอง แรง อันชั่วโมงหน่อยๆมีบออ่า มีมาคันนี้นะ คันนี้ หกร้อย ชั่วโมงคุณผู้ชมนะครับ ใบมีดดันดินหน้า แล้วก็เป็นผานพวนห้าให้นะครับ อ่า หกร้อย ชั่วโมง สามแสนสาม คุณผู้ชมกลมๆ สามแสนสาม นะ ปี หกสี่ นะครับ หกร้อย ชั่วโมง ไอ้เจมส์ครับ ไอ้เจมส์ อันอยากได้สามสิบสองแรงนะครับ ปีเลิกก็ว่าเป็นหยังดอกไอ้เจมขอเอาไปใช้งานในสวนในไรมามาเอาคันนี้นะครับคันนี้ไม่ถึงสามแสนนะอ่ะเปิดไปได้เลยราคานี้นะครับสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทใบดันกับผานพวนห้าอ่ารถปีหกสามนะคุณผู้ชมนะอ่าชั่วโมงการทำงานอ่าตอนไหลน้อยมากับหาแต่มากคุณผู้ชมนะครับคันนี้ พันสามคุณผู้ชมไม่ได้ขี่ล้ำขี่เหล่ไม่ได้น่าเกลียดคุณผู้ชมคันนี้สวยๆเลยบรรยากาศอาจจะครึ้มๆหน่อยนะคุณผู้ชมนะนะครับ อ่าสวยๆแหละยางหน้ายางหลังไอ้ยางหน้าผมเบิกให้ใหม่นะคุณผู้ชมนะยางหลังติดรถโอ้เหลือเยอะคุณผู้ชมนะครับอ่าที่ตรงที่ท้ายก็เก็บงานให้เรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับเช็คเช็คพร้อมใช้อ่าเช็คพร้อมใช้ทุกคนคันนี้อ่าย้ำอีกครั้งนะ อ่าสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทใบดันกับหานโพนห้า ไอ้เจมส์ครับอยากได้สี่สิบแรงตัวท็อปงามๆ ไอ้เจมส์จัดให้แน่มามาเอาคันนี้นะคุณผู้ชมนะครับคันนี้สี่สิบแรงตัวท็อปนะคุณผู้ชมตัว เอส พี งั้นเรียกว่าตัว เอส พี พี่เจมส์เรียกตัวท็อปแล้วกันนะครับยางหน้ายางหลังสวยอ่ะ โอ้เหลือนะคุณผู้ชมนะพี่เจมส์ให้อยู่ประมาณสักอ่าหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ยางหลังอ่ายางหลังให้เท่าไหร่ดีอ่ายางหลังให้เจ็ดสิบห้านะคุณผู้ชมนะอ่าก็สวยๆแหละคุณผู้ชมโดยรวมแล้วยางดีสี่เส้นพี่เจมส์แจ้งเลยนะครับสวยๆนะครับคันนี้สี่สิบแรง กาดหน้ามีให้นะคุณผู้ชมนะอ่าผมเก็บสีคานคุณผู้ชมนะครับผมบอกหมดแล้วคุณผู้ชมว่าผมทำอะไรมั่งนะครับปากใบมีดผมเบิกให้ใหม่คุณผู้ชม อันอีพออันไปเฮ็ดสวนแล้วอีพอถอดไว้จักถิ่มไปใส่ประคำเอ้ยนะครับอ่ะเอามาแบบนี้แหละครับมาผมซื้อแบบนี้อ่ะอ่าอ่ะผมจัดใบมีดใบใบมีดดันดินหน้าใหม่ให้คุณผู้ชมอ่ะราคานี้เลยคุณผู้ชมนะครับสามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับใบดันกับผานพวนห้าอ่าใบดันกับผานพวนห้านะคุณผู้ชมนะถูกอกถูกใจนะครับก็เหมือนเดิมนะครับศูนย์ แปด สามนะครับห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเบอร์โทรไอ้เจมเด้อขอบคุณมากครับ